สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านนะครับอันนี้เป็นแบบบ้านทรงจั่วนะครับผมกึ่งกึ่งนอร์ดิกนิดนึงนะครับมีระเบียงที่ใหญ่นะครับแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเพชรไพลินนะครับหน้าบ้านนะครับกว้างนะครับจากซ้ายถึงขวาเลยนะก็คือจากเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับสิบเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็จากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ สิบสามจุดห้า เมตรเลยนะครับรายละเอียดการตกแต่งนะครับอะไรต่างๆเนาะก็คือผมจะค่อยๆอธิบายให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้เข้าใจนะครับแบบบ้านเพชรไพลินนะครับเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทแบบบ้านเพชรไพลินเป็นแบบบ้านเสาสำเร็จนะครับย้ำนะครับเป็นแบบบ้านเสาสำเร็จเพื่อประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างและระยะเวลาในการก่อสร้างที่รวดเร็วนะครับผมเป็นแบบเสาสำเร็จนะครับผมเนาะแบบบ้านเพชรไพลินเป็นแบบบ้านสองห้องนอนนะครับอันนี้นะสองห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องน้ำที่สองจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ระเบียงนะครับด้านรอบบ้านนะครับกว้างใหญ่นะครับสามารถ ให้ลูกๆนะครับปั่นจักรยานเล่นได้เลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า นะครับผมห้องครัวนะครับจะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับคือใหญ่มากเลยนะครับผมเนาะอันนี้นะ แบบบ้านเพชรไพลินจะเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับมีสองมุกนะนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่า แปลนบ้านนะครับผมจะเปิดหลังคาออกเนาะพี่ๆจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับตรงนี้นะอ่า นะครับนี่คือแปลนบ้านเนาะแปลนบ้านเพชรไพลินนะครับสองนอนสองน้ำหนึ่งโถงหนึ่งครัวหนึ่งระเบียงนะครับระเบียงจะเป็นรูปตัว L นะ L ที่สลับด้านกันเนาะ <laughs> นะครับผมการเขียนรูปตัว L นะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปทีละ ทีละจุดทีละจุดเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น งานตกแต่งนะครับเป็นหินทรายหรือหินจิ๊กซอว์นะครับอันนี้เป็นทางขึ้นของบันไดนะครับบันไดนะครับระเบียงหน้าบ้านจะสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับผมเนาะไม่ใช่หกสิบห้าพูดผิดนะครับผมหกสิบห้าเซนฐานบ้านจะสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับเนาะบันไดสามขั้นอันนี้เป็นบันไดโชว์นะครับเดินขึ้นมานะครับระเบียงตรงนี้จะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับอ่าสองเมตรเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้สี่เมตรนะครับส่วนระเบียงนะครับจะกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับก็คือเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้สามเมตรแล้วก็เสาต้นข้างหน้าจนถึงข้างหลังเลยนะครับจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เมตรนะครับก็คือกว้างเลยนะครับผมเราสามารถทำอะไรต่างๆได้หลายอย่างเลยครับตรงนี้นะก็คือจากหน้าถึงหลังเลยนะครับผมเนาะในระเบียงก็จะเห็นประตูทางออกจากห้องครัวนะครับหรือห้องทานข้าวนะครับแล้วก็จะเป็นระเบียงทางลงหลังบ้านนะครับเป็นบันไดสามขั้นเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะอ่า นะครับรายละเอียดการตกแต่งก็ตามที่ผมพลิกซ้ายพลิกขวาให้ดูเนาะก็คือประตูหน้าต่างเป็นสีบานบานเลื่อนสลับ สไลด์ตรงกลางนะครับแล้วก็บานฟิกซ้ายกับขวานะครับอ่านี่คือประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับเป็นบานใหญ่เนาะเข้ามานะครับจะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถงนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับเนาะสี่คูณเจ็ดคือผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้เจ็ดเมตรนะครับผมเนาะอ่าในห้องโถงนะครับ ก็จะมีประตูเข้าห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองไปห้องครัวนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปที่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะอ่ะ ห้องนอนที่หนึ่งจะมีหน้าต่างนะครับสามบานสองด้านนะครับบานที่หนึ่ง สอง สามนะครับด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับขนาดห้องนอนหนึ่งนะครับจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนอนหนึ่งและนอนสองมีขนาดเท่ากันนะครับเนาะอ่า ตรงนี้นะส่วนเตียงนะครับจะหันหัวนอนนั้นหันทางไหนก็แล้วแต่พี่ เอฟ ซี นะครับอยากจะหันไปทางด้านไหนเนาะอ่าตรงนี้สำหรับระดับฝ้านะครับสามารถทำได้สูงถึงสามเมตรเลยนะครับผมเนาะตรงนี้แต่ละห้องแต่ละห้องนะครับผมเนาะบ้านทรงจั่วจะสามารถทำได้สูงกว่าแบบบ้านโมเดิร์นนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะตรงนี้นะอ่ะออกมานะครับมาดูที่ห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองจะมีความพิเศษกว่าห้องนอนที่หนึ่งก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ในตัว นะครับผมมีหน้าต่างหนึ่งด้านนะครับขนาดห้องก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับนี่คือประตูทางเข้าห้องน้ำครับเปิดเข้ามาก็จะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้าฝักบัวนะครับแล้วก็ในห้องน้ำจะมี หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับ คูณสองเมตรสี่สิบห้านะครับทั้งสองห้องเลยนะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรสี่สิบห้าแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรยี่สิบห้านะครับผมห้องน้ำสองห้องมีขนาดเท่ากันนะครับเท่ากันเลยนะฮะอ่านะครับอ่ะออกมานะครับมาดูที่ห้องครัวนะครับนี่คือเป็นประตูบานสไลด์นะครับเนาะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับขนาดของห้องครัวนะครับห้องครัวจะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรแปดสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรแปดสิบนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรห้าสิบนะครับผมเนาะในห้องครัวเนี่ยจะไม่มีซิงค์ครัวนะครับจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะอันนี้คือประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่สองนะครับอ่าจะเหมือนกันกับห้องน้ำที่หนึ่งเลยนะครับผมเนาะอ่าแล้วประตูทางลงหลังบ้านอยู่ทางไหนนะครับประตูทางลงหลังบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะออกไปทางระเบียงด้านข้างก่อนนะครับแล้วก็จะเป็น บันไดทางลงด้านหลังบ้านนะครับผมเนาะจะออกด้านหลังบ้านต้องออกทางนี้นะครับผมนะอ่านี่คือแปลนบ้านเพชรไพลินนะครับสำหรับการติดต่อสอบถามเนาะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนะอ่าแบบบ้านเพชรไพลินนะครับจะมีสองจั่วแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศนะครับตรงนี้นะครับด้านหน้า สี่ตัวแล้วก็ด้านหลังสองตัวนะครับผมตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมนะครับว่าหลังคาของแบบบ้านเพชรไพลินนั้นเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะแบบบ้านเพชรไพลินนะครับจะสามารถใช้เป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับแล้วก็เมทัลชีทได้นะครับผมส่วนกระเบื้องคอนกรีตนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบ้านเราเป็นเสาสำเร็จนะครับตรงนี้เนาะอ่ะ มาดูนะครับอ่ะ ส่วนประกอบของโครงหลังคาของแบบบ้านเพชรไพลินนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดปิดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูทีละตัวแล้วกันนะครับว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือ เหล็กอาสีนะครับเหล็กอาสีจะบนอยู่บนหัวเสานะครับทุกหัวเสาเลยวางบนแผ่นเพจนะครับเหล็กอาสีจากนั้นก็มาเป็น ดั้งและจันทันนะครับอันนี้เป็นดั้งนะครับดั้งแล้วก็อกดั้งหรือเรียกว่าอกไก่นะครับอันนี้เป็นจันทันนะครับเนาะเหล็กจันทันนะครับจากเหล็กจันทันเราจะมาติดตั้งเหล็กแปรนะครับแปรหลังคานะครับจากนั้นก็จะมาเชิงชายพอเชิงชายก็จะมาติดตั้ง หลังคานะครับก็จะเป็นเมทัลชีทแล้วก็กระเบื้องร้อนคู่นะครับตัวนี้เป็นกระเบื้องร้อนคู่อันนี้เป็นเมทัลชีทนะครับผมเนาะอ่าตัวนี้นะอ่าหรือจะใช้เป็นเมทัลชีททั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมเนาะแต่กระเบื้องคอนกรีตนั้นใช้ไม่ได้นะครับผมจากนั้นก็มาติดตั้งไม้ฝาเชอร่าแล้วก็งานตกแต่งอื่นๆนะครับผมตรงนี้นะอ่านะฮะอ่ะ แบบบ้านเพชรไพลินนะครับเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเสาสำเร็จฐานบ้านสูงเจ็ดสิบเซนนะครับหลังคาเป็นกระเบื้องรอนคู่แล้วก็เมทัลชีทมีระเบียงที่กว้างนะครับห้องนอนสองห้องห้องน้ำสองห้องห้องครัวแล้วก็ห้องโถง นะครับผมประตูหน้าต่างบานใหญ่นะครับ นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ในการใช้งานแล้วก็การอยู่อาศัยนะครับเนาะเหมาะสำหรับบ้านสวนหรือบ้านในเมืองก็คือสามารถปลูกสร้างได้ทุกที่ในประเทศไทยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็พากันคอมเมนต์กันได้ทุกคลิปนะครับหรือติดต่อสอบถามก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอ๋ออย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่ต้องการแบบบ้านเนาะก็คือโทรเข้ามาแล้วก็แอดไลน์แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็คือวิดีโอคอลเข้ามาก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วก็ที่เหมือนกับในคลิปเลยนะครับผมว่าอยากรู้อะไรว่าผมมีแบบบ้านจริงไหมนะครับก็สามารถ วิดีโอคอลนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ